เราสื่อถึง target ที่เราต้องการจริงๆ ประหยัดมีความยืดหยุ่น
เป็น full funnel เริ่มต้นด้วย awareness แต่ว่า lead ไปจนถึง consideration แล้วก็ conversion
นักการตลาดอาจจะมีทั้งที่ทราบแล้วก็ไม่ทราบนะคะว่าดิจิทัลมีเดียที่กำลังมาแรง แล้วก็เป็นที่น่าสนใจสำหรับนักการตลาดณวันนี้เนี่ยคือมีเดียบน Delivery Apps นะคะ MarketingOops นะคะได้มีโอกาสคุยกับ สอง แบรนด์ดัง โดยคนแรกคือคุณรพีจาก SCB และคุณปรวรรณหรือคุณหวานจาก Coca-Cola ถึงแคมเปญที่รันอยู่บน Delivery Apps ค่ะ ว่ามีผลเป็นยังไง แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างไร จริง ๆ แล้วมีเดียบน Delivery Apps เนี่ย work หรือไม่ work มารับชมกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณรพีนะคะ เลิศดำรงธรรม เป็น วี พี ฝ่าย Issuing Product ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ก็สวัสดีค่ะคุณรพี
สวัสดีครับ
<laughs> หัวเราะกันก่อนเลย จริง ๆ ก็อย่างที่ตุ๊กเกริ่นให้กับคนฟังทางบ้านแหละว่าเขาอยากจะรู้ในเรื่องของ Digital Media แล้วก็ใน part ของที่เป็นบน Delivery Apps นะคะ ก็เลยได้ทราบมาว่าทาง SCB เนี่ยมีประสบการณ์แล้วก็ได้ใช้ ad ผ่านทาง Delivery Apps ของทาง Panda อยู่ อยากจะทราบว่าคุณรพีเนี่ยมุมมองในในเรื่องของ Digital Media บน Delivery Apps นะคะ มีมุมมองยังไงบ้าง
ปัจจุบันนะครับก็ดิจิทัลมีเดียนะครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่เข้าหาลูกค้าเนี่ยได้ค่อนข้างไว ทุกๆคนเนี่ยน่าจะมีแอปสั่งอาหารเนี่ยอยู่ในเครื่องสมาร์ทโฟนทุกๆคนนะครับเอ่ออาจจะมีแอปคู่กับแอปธนาคารกันเลยทีเดียว
อ่าแน่นอนใช่
ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเห็นโอกาสที่เราคิดว่าเราจะทำยังไงให้ลูกค้าที่เป็นลูกค้า target เดียวกับเราเนี่ย
อื
ได้เห็นโฆษณาของเรามากขึ้น
มแต่ว่าด้วยความที่มันเป็น Delivery Apps น่ะฉันอยากจะสั่งอาหารน่ะ
ครับ อือ
สั่งสั่งเสร็จฉันก็คงจะไปอ่ะ คือตรงเนี้ยมันมี mindset บ้างไหมว่า ซื้อ ad บนนี้มันอาจจะไม่ work ก็ได้นะ
ตอนแรกเราก็มีความเอ๊ะนิดนึงนะครับแต่ทีเนี้ยพอที่ทาง foodpanda มานำเสนอเนี่ยตัว ad ที่เขาวางเนี่ยเขาไม่ได้วางที่หน้าแรกของแอปทั้งหมดอาจจะแตกต่างจากแอปอื่นๆที่เราวางตั้งแต่หน้าแรกซึ่งการวางหน้าแรกมันอาจจะมีประโยชน์แต่บางครั้งเนี่ยก็อาจจะทำให้ลูกค้าเนี่ยเอ่อไม่ได้สนใจเพราะว่าเขาต้องการมาสั่งอาหารนะครับแต่
อืม ใช่
ad ตัวเนี้ยที่เราซื้อเนี่ยมันไปอยู่ตอนขั้นตอนสุดท้ายครับในเมื่อมันเป็นโอกาสแทนที่ลูกค้าจะมาดูอย่างเดียวขณะที่เขารอเนี่ยเขาสามารถที่จะเปิด
อา
ad ตัวเนี้ยไปชมโปรโมชั่นที่เราใส่เข้าไปได้ครับ
อ๋อ โอเค ก็คือไปตรง point ตรงที่ว่ายังไงเขาก็ต้องดูจุดนี้แหละเพราะว่าอีกกี่นาทีจะมาถึง
ถูกต้องใช่ครับ ใช่
คุณรพีเล่าให้ฟังหน่อยว่าแคมเปญที่ run ทั้งสองอันเนี่ยใช้ solution ไหนของ Panda Ad
ก็ทั้งสองแคมเปญเนี่ยจะเป็นแคมเปญ awareness นะครับคือเราต้องการให้ลูกค้าเนี่ยรู้ว่าโปรโมชั่นที่เรามีของแต่ละบัตรเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับก็อย่างตัวแรกเนี่ยเขาเป็นของเดบิตนะครับเราก็จะมีให้โปรโมชั่นที่เกี่ยวกับ
ค่ะ
entertainment ทาง foodpanda เนี่ยเขาสามารถ specific ได้ว่าสามารถกำหนด target ลูกค้าที่จะเห็น ad นี้ได้ว่าเป็นลูกค้าที่เป็น SCB ด้วยหรือเปล่าด้วย
แล้วอีกแคมเปญหนึ่งอะคะที่รันอยู่
อีกแคมเปญหนึ่งก็เป็น awareness เหมือนกันนะครับคือของเราเป็นบัตร
ค่ะ
Planet นะครับ
ค่ะ
ร่วมกับทาง Visa เนี่ยเรามอบสิทธิประโยชน์ให้กับลูกค้าลูก ห้าพัน บาทเนี่ยได้รับหนึ่งสิทธิ์ในการชิงตั๋วเครื่องบินไปลุ้นโอลิมปิกที่ปารีส
อ่าใช่ปีนี้
นะครับ แล้วเราให้เนี่ยเอ่อให้สี่รางวัลรางวัลละสองที่นั่ง
ถือกระเป๋าไปได้เลย
ใช่ไปได้เลยไปแต่ตัวได้เลยครับแล้วมี
มีทั้งตั๋วเครื่องบิน
Pocket Money ให้ด้วย
อ่าโอเคเราใช้
อืม ครับคนนี้
solution อะไรบ้างของ Panda คะ
เอ่ อของเราเป็น order tracking page นะครับก็คือตัวเนี้ยมันสามารถที่จะ insert ตัวลิงก์เข้าไปได้นะครับเพราะว่าตัวเอ่อ
ค่ะ
detail ของแคมเปญเนี่ยมันค่อนค่อนข้างละเอียดนะครับดังนั้นเนี่ยเราเลย
ค่ะ
insert ตัวเว็บของทาง SCB เข้าไปเพื่อให้ลูกค้าคลิกแล้วเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้
อืม หลังจากนั้นมุมมองต่อ Panda Ad เป็นยังไงอะคะ
เราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเนื้อหาให้มากขึ้นแล้วก็
ค่ะ
ลองดูว่าเพราะปัจจุบันเนี่ยเราใช้เฉพาะ awareness นะครับครั้งหน้าเนี่ยเราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเป็นการ acquisition ผ่านช่องทางนี้
อ่า awareness ได้ reach ได้ data ก็ได้ด้วยแล้วก็เข้าถึงเป้าหมายที่ทั้งใช่
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็เป็นกลุ่มที่เป็น mass ด้วยอะไรด้วย
ถูกต้องก็คือครอบคลุมตัวความต้องการของ
ก็น่าจะตอบโจทย์
Marketing ทั้งหมดได้เลย
แล้วประโยชน์ที่ได้จากการใช้ Panda Ad นะคะ
ก็หลักๆน่าจะเป็นประมาณสามหัวข้อใหญ่ๆแล้วกันนะครับอันแรกเนี่ยเราสื่อถึง
ค่ะ
target ที่เราต้องการจริงๆอันที่สองเนี่ยประหยัดเพราะว่า cost ตอนนี้มันถูกมากแต่ตัวเลขเนี่ยอาจจะต้องไปถามทาง foodpanda ดูนะครับ <laughs> ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็คือมีความยืดหยุ่นของตัวชิ้นงานที่เราจะไปโฆษณาสำหรับลูกค้านะครับ
ค่ะ
คือชิ้นงานบางงานเนี่ยเราใช้แค่ still ad เฉยๆได้นะครับแต่บางอย่างอาจจะเป็นวิดีโออาจจะสื่อสารได้ดีกว่า
ค่ะ สงสัยนิดนึงค่ะว่าแล้วเวลาที่เราทำงานกับทีม Panda ค่ะเขามี support อะไรหรือว่าเรา
ต้องขอบคุณทีม Panda ก่อนเลยว่าน่ารักมากนะครับเพราะว่าถ้าเขาไม่นำเสนอเรามาเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันมีตัวนี้มามันเป็นโอกาสด้วยทั้งเราแล้วก็ทั้งทาง foodpanda นะครับว่าเราเออเราร่วมกันดูนะครับก็ซึ่งผลลัพธ์ก็ถือว่าดี
อืม ค่ะ ก็คือเขาก็จะหา solution หาอะไรมาให้เราว่าทำแบบนั้นดูลองแบบนี้ดูแบบนี้ดีกว่าอะไรอย่างนี้แล้วก็ support
ถูกต้องเลยครับ ใช่ ใช่ถูกต้องครับเขาก็มีมานำเสนอตัว Report Data บางทีแบบบางที่เราอาจจะต้อง
อ่า
request ไปว่าเออได้ Data หรือยังอะไรเงี้ยอันนี้คือเขาก็ส่งมาได้เลยพอจบแคมเปญอย่างเงี้ยครับ
ก็ค่อนข้างรวดเร็ว
ใช่ถูกต้อง
อ๋อ โอเคค่ะ เยี่ยมเลย ได้ฟังกันไปแล้วนะคะจาก SCB มีการ run แคมเปญบน Panda Ads แล้วประสบความสำเร็จอย่างไร ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าทาง Coca-Cola ว่ามีการใช้ Panda Ads ในการ drive awareness ไปสู่ conversion อย่างไรบ้าง มารับชมกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณปรวรรณสถาวราวงศ์นะคะ เป็น Senior Manager E-commerce ประเทศไทย ประเทศลาว แล้วก็ประเทศพม่าจาก Coca-Cola ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหวาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยที่มา spend เวลากับเรา เข้าใจว่าคุณหวานนอกจากดูตลาดประเทศไทยแล้วเนี่ยยังดูประเทศอื่นด้วย คุณหวานเห็นความแตกต่างของการทำมีเดียในแต่ละประเทศยังไงบ้างอะคะ
ก็จริงๆต้องบอกว่า behavior ของ ประเทศเพื่อนบ้านกับเราเนี่ยใกล้เคียงกันนะคะ แต่ว่าประเทศไทยอย่างที่เห็นก็คือเราก็จะมีความ advance ในแง่ของสื่อ
อืม ทำไมคุณหวานถึงสนใจตัว Panda Ad อะคะ
จริงๆต้องบอกก่อนว่าทางโค้กของเราอะค่ะ มีเป็น strategy ของเรียกว่า Coke with Meal ละกันการกินอาหารคู่โค้กจาก
อืม
insight หรือว่าจากพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยเรารู้ว่า
ค่ะ
โค้กเนี่ยเวลากินกับอาหารแล้วมันทำให้รสชาติของอาหารดียิ่งขึ้น แล้วก็moment ที่ที่เราผู้บริโภคกินอาหารเนี่ยเหมือนมีความสุขเนาะฟินอ่าเพราะฉะนั้นก็คือทาง
มันฟิน อืมมันฟิน
direction ของเราเนี่ยเราอยากจะไปอยู่ใน moment นั้นตัวแพลตฟอร์ม delivery เนี่ยค่ะโดยเฉพาะส่วนที่เป็น food เนี่ยเป็นช่องทางที่เราเลือกมาเพื่อที่จะสื่อสารกับผู้บริโภค
อ่า
เนาะเพราะเขาอยู่ในจุด moment นั้นที่ที่บริโภคนึกถึงอาหารแล้วก็โค้กค่ะ
ค่ะ ค่ะทีนี้คุณหวานเล่าถึงแคมเปญให้ฟังหน่อยสิ
หน้าร้อนแน่นอนเป็นช่วงจุดขายของเครื่องดื่มเป็นแคมเปญที่เราอยากให้คนนึกถึงโค้กนะคะ
แคมเปญ run ยังไงคะออเดอร์อาหารจานนี้แล้วได้โค้กไปดื่มด้วยหรือว่าเป็น
โดยมากก็คือเราจะโปรโมทการกินอาหารคู่กับโค้ก
ค่ะ
โดยที่อันนี้อาจจะลิงก์ไปตัวที่สองของเราที่เราทำแคมเปญก็คือตัว free delivery
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะมีคูปองเหมือนเป็น incentive ทำให้คนตัดสินใจซื้อโค้กได้ง่ายขึ้นช่วย lift up ตัว conversion
ตุ๊กพยายามนึกภาพตามนิดนึงสมมุติตุ๊กเข้าไปในแอปของ foodpanda แล้วตุ๊กกำลังจะสั่งอาหาร
ค่ะ ค่ะ
ตุ๊กจะเห็นโค้กจากตรงไหนอะคะ
ตัวแบนเนอร์ด้านหน้าเลยค่ะ
ด้านหน้าก่อนเลยก็ได้ละห่นึ่ง
ใช
awareness ว่าก่อนที่คุณจะสั่ง
ก็ได้ ก็จะมี call to action เนาะมี message มีรูปภาพที่ทำให้คนอยากไปสั่งซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ตัวโค้กคอมโบอันนี้
คุณหวานมี tactic ยังไงหรือคิดว่าไม่ได้ไป disturb เขาระหว่างสั่งอาหารแต่เขาจะได้เห็น ad เราแน่นอนแล้วเขาก็ยังได้สั่งอาหารด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าตัว ad ที่มันจะโชว์โดยมากมันจะมีอยู่สองที่ที่แรกก็คือเข้าไปปั๊บเห็นเลยอาจจะยังไม่ตัดสินใจแต่ว่าก็คือเขารู้แล้วว่ามีแคมเปญมี
ค่ะ
activity ของเราอยู่
ค่ะ
แล้วเขาอาจจะไปเลือกอีกทีว่าฉันจะไปกับแคมเปญนี้ไหมหรือว่าฉันอยากจะไปกับ
อ่า
choice เดิมที่ฉันมีกับอีกทีนึงสมมุติว่าเขาไม่เห็นเลยตั้งแต่แรก
อืม
เขาสั่งไปแล้ว
อืม
ก็อาจจะมี ad ตัวอื่นขึ้นมา recall ที่บอกว่าเอ๊ะโอเคครั้งนี้อยู่สั่งไปแล้วนะแต่จริงๆแล้วเรามีสิ่งเหล่านี้อยู่เนาะบางทีครั้งหน้า
คุณหวานดักตั้งแต่ต้นทางหรือถ้าไม่เห็นก็ไปเห็นตอนจบที่สั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้วสุดท้ายแล้วจากที่เราได้ลองตัว
ค่ะ
Panda Ad เนี่ยเขาสามารถ drive sale ให้กับคุณหวานหรือทาง Coca-Cola ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็เป็น full loop เนาะเพราะว่า
Full อืม
ทุกวันนี้เราอยู่ในยุคที่สื่ออยู่เต็มไปหมดเพราะฉะนั้นต้นทางแล้วก็ต้องไปถึงปลายทางด้วยค่ะปลายทางก่อนคิดว่าก็คือเป็นเป็นจุดที่แบรนด์ทุกคนจริงๆก็อยากไป
ค่ะ จริงๆแล้ว Delivery Apps เนี่ยถ้าเกิดว่าแบรนด์ใหญ่ขนาด Coca-Cola ใช้เนี่ยและได้ผลตอบรับดีเนี่ยก็น่าจะทำให้นักการตลาดหลายคนเนี่ยได้คำตอบเหมือนกันวันนี้ต้องขอบคุณคุณหวานมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็สุดท้ายนะคะเราได้เห็นแล้วนะคะว่าทั้งสองแบรนด์เนี่ยได้ร่วมงานกับทีมงานของ Panda Ads ของ foodpanda ก็มีการร่วมมือกันออกมาจนแคมเปญประสบความสำเร็จสำหรับนักการตลาดที่ยังมีความสงสัยนะคะว่า Digital Media บน Delivery Apps เนี่ย work หรือไม่ work คำตอบวันนี้ก็บอกแล้วนะคะว่าค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ work แน่นอนนะคะ ก็สำหรับเคสดีๆ ตรงนี้เนี่ย MarketingOops สามารถนำมาแชร์ได้อีกนะคะ แล้วก็สามารถติดตามกันได้บน MarketingOops Platform ค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ